เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ลืมผมหรือยังครับแฟ
เออพอได้พอได้พอได้ เอ
น
อพอได้ดิพอได้
อะโถจะไปสมัครเดอะสตาร์
โอ้ เออลำตัดได้ปะ
อุ้ยเดี๋ยวเองก็เป็น
ลำตัดลำตัด
ผมร้องได้ทุกอย่างคร
เอาลำตัดลำตัดมาลำตัด
ู เอชาไม่ใช่ว่ะ
เอชา
ไม่ใช่
มาเอาไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่ลำตัดโหลิเกนี่ถนัดที่สุดเลย
ลิเกได้ไหม เออลองดูสิ
เดี๋ยวมี prop ก่อน
อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าสักกลินตัวร้าย
ลิเกอ่ะ ลองดูสิ
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่ะเต่งเต่งเต่ง
พอแล้วจบ
โอ้โหยังไม่ค่อยดีนะยังไม่ค่อยดี
จบ ยังไม่ดีเหรอ
นี่เดี๋ยวแป้นพาไปรู้จักลิเกคณะหนึ่งดีกว่าร้องกันเป็นหมู่คณะเลยนะเพคะเด็ดพี่
ครับผม จริงๆลิเกจริงๆเหรอ
จริงๆสิเพคะอยากเจอไหมอยากเล่นด้วยไหม
อยากโอ้เล่นได้ด้วยเหรอ
เล่นได้ด้วยสนใจนะเพคะ
ชอบครับสนใจเพคะ
เดี๋ยวพาไปค่ะลิเกหมู่คณะใหญ่ไปนะคะไปเสด็จเลยค่ะเตรงเตรงเตรง
ไปสิครับ เกรง
เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา
คุณบุญปลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ โอ้โหกำลังเล่นอะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณครู
สวัสดีค่ะเอาไปมานั่งนั่งถูกรถมานั่ง
เดี๋ยวไปคุยตรงอื่นนะ
มาค่ะ
ครับผมเอาตรงนี้ก่อนเลยครับคุณครู
ถวายบังคมก่อน
ถวายบังคมเสด็จป้าเลย
โอ้ถวายบังคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูบุญปลูกโต๊ะโผลิเกโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ค่ะ
ใครครับ อืม
สวัสดีค่ะ
ครูบุญปลูกนี่แบบว่าโอ้โหเรียกว่าเป็นคนที่สอนคนที่ริเริ่มให้โรงเรียนนี้มีลิเกใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
ลิเกคณะศรีเอี่ยมอนุสรณ์เนี่ยโด่งดังไปทั่วเลยนะคะแล้วก็รับงานได้เงินมาด้วยใช่
อืม
ใช่
โอ้โห
ไหมคะคุณปลูก
ค่ะใช่ค่ะ
เยอะแยะ
ได้เงินมาแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเป็นรายได้พิเศษใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูใช้แรงงานเด็กเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แต่พูดตรงๆเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะได้เจอ
ขยายโอกาสสร้างอาชีพ สร้างอนาคตสู่ความมั่นคง โดยโครงการทำดีมีอาชีพ
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
โอ้โหน้องแป้นเมื่อกี้เห็นคุณครูแล้วเห็นท่าเบื้องต้นแล้วนะโอ้โหแสดงว่าคุณครูเนี่ยคุณครูเป็นลิเกเก่าแน่ๆเลยตอนเด็กๆต้อง
ได้รู้จักแล้วเป็นไงคะ
โอ
เป็นลิเกแง่ๆเลยใช่ไหมครับ
๊ ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อ้าว
ไม่เคยเป็นลิเก
ทำไมครูว่าไงคะ
อืม
แต่ว่ารอบๆบ้านเนี่ยจะมีคณะลิเกแล้วก็คณะระนาดด้วย
ครับ
อืม
แล้วก็นอนฟังก็ครูพักลักจำมาแต่ก็ไม่เคยได้ขึ้นเล่น
เพราะอะไรถึง ไม่เล่นจริงจังล่ะครับเพราะอะไรครับ
ก็ไม่มีคณะจะลงมั้งคะ
อืมหรือว่าผู้ปกครองไม่อนุญาตครับ
ไม่มีใคร ใช่ค่ะ
อ๋อ
บอกว่าอย่าไปเล่นเลยลูกเดี๋ยวเสียการเรียน
อ
อะไรปืระมาณเนี้ยก็เมื่อก่อนลิเกต้องเล่นกลางคืนดึกๆไง
ม อืม อ๋อ
นะคะแล้วอยู่บ้านนอกเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันนะไปๆมาๆอะไรเงี้ยค่ะ
ที่คุณครูบอกว่า ลักจำมาแอบฟังเอ้ยไม่ใช่นอนได้ยินทุกคืนทุกคืนแล้วก็ลักจำมาเนี่ยในที่สุดแล้วเอาที่จำมาเนี่ยหนีพ่อหนีแม่ไปเล่นลิเกไหมครับ
ค่ะ โอ๊ยไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
จนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาเป็นครูแล้ว
อืม
ย้ายมาอยู่โรงเรียนนี้เมื่อปี32แล้ว
ครับ
ถึงได้มีโอกาส
มันไม่อึดอัดเหรอครูมันอยากเล่นมาแต่เด็กๆแล้วมันไม่ได้เล่นมันไม่มีเวทีอย่างเงี้ย
ถึงได้มีโอกาส อืม อืม มันตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ไม่เชิงอยากเล่นแต่แค่อยากดูแต่ว่าถ้าเล่นได้ก็จะอยากเล่นแต่พอมาถึงนี่มันก็เริ่มมีโอกาสแต่โอกาสนั้นมันก็ไม่เปิดให้เราแล้ว
ครับ ครับ อืม อ๋อ เออ
มันไปเปิดให้เด็กๆมากกว่าเราก็เลยถือ
อ๋อ
อ๋อ
โอกาสเป็นผู้กำกับเป็นผู้สร้างเป็นอะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็บางทีเราก็แอบๆเล่นเองกันเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วการที่เป็นครูพักรักจำมาใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเราสามารถที่จะมาสอนเด็กๆเล่นได้เลยเหรอคะครู
อืมไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เพราะว่าลิเกเป็นศิลปะชั้นสูงนะ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีองค์ประกอบเยอะเลย
อืมอืม
เราก็ต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนต้องศึกษาหาความรู้ต่างๆรอบๆตัวเราเช่น
อา
อืมอืม
ว่า เอ๊ะเราก็มองผู้กองคนไหนเล่นลิเกมามั่งนะ
ครับ
เราก็มองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครูที่ตัวจริงของเราคือพวกซีดีอะ
อืม อืม
ซีดีลิเกของมืออาชีพเขา
อ๋อครับครับ
พอเราเปิดได้เลยได้เลยอะนะคะพอเราเอาวิทยากรภูมิปัญญาพื้นบ้านมาแจมบ้างเนี่ย
อืม อืมอืมครับอืม ครับ
ก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะคะ
อืม
อืม
อุ๊ยลำพังเราคนเดียวเราคงไม่ได้
ขอย้อนนิดนึงคุณครูตอนที่คุณครูมาเป็นครูที่โรงเรียนเนี้ยตอนนั้นคือเกี่ยวอะไรกับลิเกไหมอยากมาเป็นครูเพื่อจะสอนลิเกไหมหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ โอ้ไม่เลยค่ะไม่เกี่ยวกันเลยค่ะไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อยากเป็นครู ครับ
ครูเนี่ยสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วครูก็สอนวิชาสังคม
ครับ
อืม
สอนสองวิชาเนี่ยนะคะแต่โอกาสเปิดตอนงานโรงเรียนสิคะ
ครับอืม อ๋
อ๋อ
อา
ได้แสดงออก
งานสีเอี่ยมสัมพันธ์ก็
ได้แสดงออก
คุณครูคนใดที่จะจัดการแสดงให้ขึ้นมาให้นักเรียนขึ้นมาแสดงเนี่ย
ครับ ครับอืมอืม
เราก็จะมีโอกาสได้แสดงฝีไม้ลายมือของเราตรงนี้แหละ
อืม
แล้วตอนแรกเริ่มมาเลยยังไงคะคุณครู
ใช่
เออทำยังไงครับอืม
แรกเริ่มเลยเนี่ยนะคะพอเราเริ่มจะจัดการแสดงใช่ไหมคะก็มี
อืม
กลุ่มนักเรียนเล่นลิเกไหมลูก
อืม
รู้จักหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้จักค่ะ
อืม
เอาแล้วจะเล่นได้ยังไงล่ะลูกครูสอนสิคะ
ครับ อืม
ครูก็ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน
อืม
มาช่วยกันร่วมกันเรียนรู้ไปเปิดซีดีดูก่อนอันดับแรกหนูดูนะคะ
อืม ครับ
เขาเล่นกันแบบนี้แต่ครูเนี่ยแอบมีอยู่แล้วแหละ
อืม
นะคะครูก็เริ่ม
ครับ
เอาตรงนี้ออกมาช่วยเด็กๆส่วนใหญ่ครูสอนป
ครับ
.4 ครูจะมีเด็กป .4 ได้13คน
อืม
อ๋อ
ได้คนรักจริงมา13คน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เกิดรักจริงมาช่วยตัดชุดให้อีก
โอ
โอ้โฮ
นะคะ
้
ครับ
คราวนี้ก็ไม่มีคนตีระนาด
ครับ
ครูก็เอาลูกชายเรานี่แหละก็เอาไปเรียนกับ คุณครูที่เขาเป็นครูสอนระนาดเอาละได้ระนาดแล้วได้นักเล่นแล้ว
ครับ ครับ
ครูก็เอาบทใส่เข้าไปก็ได้ลิเกมาเรื่องพระจันทโครบ
อือฮึ
คราวนี้ก็มูลนิธิรณรงค์ต่อต้านบุหรี่เขาก็โทรมา
ครับ
อยากได้อะไรก็ได้ที่เป็นการแสดงเพื่อไปต่อต้านบุหรี่ครูก็บอกว่ามีลีลาศมีรำไทยมีเซิร์งมีอะไรเงี้ยแล้วก็มีลิเกอยู่หน่อยนึง
อื ม อืม ครับอืม
เออ
เขาบอกว่าไอ้หน่อยนึงน่ะ
<chuckles> อืมๆ
บอกหน่อยบอกหน่อยเป็นไงบอกก็เป็นลิเกเด็กไงคะตีระนาดเองทำเองอะไรร้องเองรำเองหมดเลย
อืม อา ครับ
เอาค่ะ
อืม
ขอ 12 นาทีนะคะ
เออ
อือฮึ
อุ้ยลิเกเมืองไหนก็ไม่รู้นะเล่น12 นาที
<chuckles>
<laughs>
ก็ไปเล่น12 นาที จบเลิกผู้ชมนะคะเต็มหมดเลยเซ็นทรัลทุกชั้นเนี่ยเต็มเต็มเต็มหมดเลยพอลิเกเสร็จเล่นเสร็จปุ๊บไปหมดเลย
ใครไปหมดครับ
แปลว่า
ประชาชน
คน
<laughs> คนดูไปหมดเลยเขามาดูลิเกอย่างเดียว
อ๋อแสดงว่าดึงดูดคนเยอะมากอืม
ครูใช่ ทีนี้ถามว่า ลิเก
อืม
อยู่ในหลักสูตร
อืม
หรือหลักสูตรอยู่ในลิเก
เออ
อืมครับ
นะคะ ก็ต้องตอบว่าในหลักสูตรไม่มีลิเก
ครับ
นะคะแต่ว่าในลิเกมีหลักสูตร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเกหนึ่งคณะหรือหนึ่งเรื่องเนี่ยสามารถสอนได้ทุกวิชา
อืม
ทีนี้ถามว่ามันเป็น วิชาใหม่วิชาเสริมไหมไม่ใช่ค่ะ
อืมครับ
มันเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนหนึ่งที่สามารถนำองค์ความรู้สู่ตัวผู้เรียนนำความรู้เข้าสู่ตัวเด็กซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าต้องซ้อมเยอะใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
องค์ความรู้นี้ก็นำไป present นำเสนอเพื่อให้องค์ความรู้นี้เข้าสู่ตัวผู้ชม
อืมครับอืม
ผู้ชมก็จะเกิดการเรียนรู้ในด้านความรู้ต่างๆ
ครับ
และมีจิตสำนึกตามที่ลิเกเขาเล่นให้ดู
ถ้าให้ครูบอกว่าเด็กๆที่มาเรียนลิเกกับครูบุญปลูกเนี่ยได้รับประโยชน์ตรงไหนเนี่ยครูบอกว่าไงคะ
ก็ได้สนุกค่ะ
สนุก
สนุกเป็นอันแรกอืม
ได้ความสุขค่ะได้ความสุขอัน
ค่ะ
ครับ
แรกค่ะ
ครับอืมครับ
ค่ะ
นะคะอันดับที่สองได้เหนื่อย
ได้เหนื่อย
อืม <chuckles>
ได้เหนื่อย
เหนื่อยได้หอมกลิ่นเหงื่อตัวเองเลยค่ะ
ครับ <chuckles>
ทุกคนต้องมีความอดทนต้องมีคุณลักษณะนิสัยที่ว่าคณะเนี้ย
อืม
มันไม่ได้มาเล่นลิเกอย่างเดียว
อืมครับ
มันมาพัฒนาตนเองในการอยู่ร่วมกัน
ครับ
ในการรังสรรค์งานอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ต้องฝึกฝนอย่างเยอะ
อืมอืม
ต้องทำอะไรยากๆที่
อืม
มนุษย์มนานักเรียนอื่นเขาไม่ทำกัน
แล้วมันต่างจากลิเกแบบมืออาชีพยังไงคะครู
เออมันเหมือนกันไหมครับครู
เออยังไงคะ
โอ้ยเราก็เหมือนตรงศิลปะนะ เราพยายามรำให้สวย
อืม
ร้องให้สวย มีพ่อแก่ มีระบบระเบียบของการเล่นลิเกครบนะคะ
ครับ
แต่เนื้อเรื่องของเราเนี่ยก็จะประกอบด้วยเนื้อหาองค์ความรู้ต่างๆ
อืม
ที่อยู่ในหลักสูตร
ครับ
อยู่ในเหตุการณ์ประจำวัน อยู่ในหนังสือพิมพ์
อืม อืม
อยู่ในอะไรที่จะต้องพัฒนาสังคม
อืม
เราต้องบอกสังคมว่า อย่างนั้นไม่ใช่ อย่างนี้ดี
อืม อืม
คุณลักษณะนิสัยอย่างนี้ดี
ครับ
เนี่ยคือเป็นลิเกเพื่อการศึกษาให้มวลความรู้แก่ผู้ชม
อืม
ปลูกฝังจิตสำนึกในด้านดีต่างๆ
ครับ อืม
เช่นการอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อม
ครับ
อนุรักษ์ป่า ต่อต้านยาเสพติด แยกขยะก่อนทิ้ง บำบัดน้ำเสียด้วยน้ำชีวภาพ
อืม ครับ
ค่ะ หลายๆอย่างที่จะต้องหล่อหลอมทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าเนี่ยเอามาลง ทีนี้ถามว่าแตกต่างจากลิเกตรงนั้นก็คือว่า
ครับ
ลิเกที่เป็นมืออาชีพเนี่ยนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเรื่องประโลมโลก
อ
เรื่องรักรักืใคร่ๆเมียหลวงเมียน้อยเมียน้อยตบเมียหลวงเมียหลวงตบเมียน้อยเมียน้อยฟาดหัวผัวกระจาย
ม เมียหลวงเมียน้อย ครับผม อืม อืม <laughs> ครับอืม
อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเราไม่ปลูกฝังครูกำลังจะบอกว่า ในคณะลิเกของครูหรือในการเรียนการสอนของครูในแต่ละปี ครูกำลังสร้างคน
อืม
ทุกรุ่นทุกคนเนี่ยให้ขึ้นไปเป็นพลเมืองดีของชาติ
อืม
นะคะ โดยผ่านกระบวนการเรียนการสอน
อืม
โดยผ่านกระบวนการลิเก
ครับ
ลิเก ก็เป็นสิ่งที่จะสามารถนำองค์ความรู้เข้าไปหาเด็กๆได้ ไม่ใช่ว่าเราจะมาสอนกันอยู่แบบเก่าๆอีกต่อไป ของเก่าก็สามารถนำมาช่วยทำให้เป็นของใหม่ได้
เล่นก่อน อ่ะเจ้าร้อง <laughs> เจ้าร้องจะเหมาะกว่าไม่เหมือนดังใจ ไม้มาด ได้หญิงฉลาดมาเป็นคู่ แม่วัดสิกาโฉมตรู อีกทีครับ ขอแน่ให้รู้โทษบุรี
บุหรี่เป็นภัยร้ายนัก เพราะมันจะทำลายทั่ว ถ้าพวกเรา เมามัว อะไรนะ <laughs> คนตายคือตัวเสด็จพี่
ไอ้อายแชโดว์คุณครูเนี่ยมัน
ชั้นหนึ่งเลย
ไม่ออกครับ
เป็นที่ระลึกค่ะเป็นที่ระลึก
<laughs>
แต่สนุกนะคะครู
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะเด็กๆเก่งนะคะ
ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเด็กอนุบาลนี่ก็เล่นกันแบบโอ้โห
ค่ะ
คุณครูทำไมมันมีหลายไซส์มากเลยครับเด็กๆอ่ะ
บทนี่แบบสุดยอดเลยอ่ะ
ก็เด็ก
เออ
เราเอาชั้นไหนบ้างครับ
มีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 ค่ะ
ชั้นอนุบาล
เพราะ
เออ
ถึงป.6
ว่ามาตามความสมัครใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ สามารถที่จะเลือกมาเล่นกับเราได้
แล้วมาเล่นอย่างเงี้ยเด็กๆเขาไม่เสียการเรียนเหรอคะครูเพราะว่าเขาต้องฝึกใช่ไหมคะต้องซ้อม
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ต้องให้เวลากับลิเกมาก
เขายิ่งฝึกมากยิ่งซ้อมมากเนี่ยเขาก็จะยิ่งมีกระบวนการบริหารจัดการตัวเขามากขึ้นเขาจะรับผิดชอบมากขึ้น
อืม อืม
เขาก็จะไม่เสียการเรียนเขาจะเรียนเก่งขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัว ต่อรองก็คือว่าถ้าเขาเรียนมีผลการเรียนแย่ลงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นลิเกก็ได้
ค่ะ โอ
ใช่ไหมคะ
้
อืม
เพราะนั้นถ้าเขารักลิเก
ครับ
แล้วก็มาพัฒนาตัวเองด้วยกระบวนการแบบเนี้ย
อืม
เขาจะมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น13
อืม
ปีที่เล่นลิเกมาเนี่ยเด็กที่มาอยู่กับเราเนี่ยนะคะเขาก็เรียนดีขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น
กลายเป็นผลดีซะอีก
อืมเออ
กลายเป็นผลดีค่ะ
ที่มาเล่นเนาะ
ใช่
ค่ะ
ตอนแรกเราเห็นก็โอ้โหเด็กๆ
ใช่
ค่ะ
นี่กว่าจะได้เล่นนะต้องเตรียมตัว
ค่ะ
เออ
ต้องซ้อมต้อง
ค่ะ
แต่งตัวแต่ง
แต่งนุ่งแต่งหน้า
ค่ะ
หน้าใส่เครื่องแต่งตัว
เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือ เสียเวลาเยอะทีเดียว
ค่ะบางทีคนที่เรียนไม่เก่งมาเนี่ยนะคะแล้วพอมาเล่นลิเกแล้วกลายเป็นคนเรียนเก่งก็มีเพราะว่า
ครับ อืม
อ๋อ
ต้องคิดถึงว่าความสุขเนี่ย
ครับ
จะทำให้สมองก็เปิดกว้าง
ครับ
และสามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะแยะมากมาย
อืม
งานเต็มเลยไหมครับปิดเทอม
อย่างนี้ยังไง
งานค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่เราก็กรองคัดกรองเหมือนกันก็ขอให้เป็นงานที่มี concept หน่อย
อืม
ว่ามี อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี้
อืม
นะคะหรือว่า ต่อต้านยาเสพติด
ค่ะ
นะคะหรือว่างานที่จะไปรณรงค์ให้มีการแยกขยะก่อนทิ้ง
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับนอกจากเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องศิลปะเรื่องลิเกและยังได้รู้เรื่องการรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบการงานเนี่ย
ค่ะ
เขายังได้ตังค์ด้วยไหมครับ
อ๋อได้แน่นอนเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเวลาเรารับงานเนี่ยเราต้องมีรายจ่ายหลายอย่าง
ครับ อืม
ถ้าเราไม่มีค่าตอบแทนเราจะอยู่ไม่ได้
ครับครับ
ค่ะ
ในระบบราชการเนี่ยไม่สามารถสนับสนุนตรงนี้ได้เพราะนั้นเวลามีค่าตอบแทนมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบ่งไปเป็นค่าบริหารจัดการค่าพาหนะค่าอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเหลือเก็บใช่ไหมคะ
ครับ อืม อืม ครับครับ
ส่วนนี้เราก็จะจ่ายให้เป็นค่าตอบแทนเด็กๆค่าเหนื่อยค่าขนมอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับอืม
ทีนี้ก็อาจารย์100 200แล้วแต่ว่าได้รับเงินมามากมาน้อยเราจะไม่ค่อยเก็บไว้ในกระเป๋า
ที่คุณครูทำมาหลายสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ผมว่างานคุณครูก็เยอะอยู่แล้วแล้วคุณครูยังมาสละเวลากับเรื่องนี้และยังมีการทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
made to order ด้วยนะใครติดต่อเข้ามาก็ต้องทำเรื่องใหม่ทำบทใหม่
ค่ะ ใช่ใช่ทำเสมอเลยค่ะ
คุณครูไม่มีใครที่จะมาคอยเป็นคนที่ช่วยสานต่อหรือว่าช่วยทดแทนคุณครูได้เหรอครับ
ช่วยทดแทนเหรอคะ ตรงนี้เป็นระบบราชการนะ
อืม
ก็จะมีคนดีมาสืบสานได้ โรงเรียนต่างๆที่อยู่รอบๆกรุงเทพมหานครข้างในกรุงเทพก็ดีหรือต่างๆก็ดีเนี่ย สพฐก็ดีนะ
อืม
เขามีครูที่รักลิเกอยู่เยอะ
ครูมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้เหมือนกับสร้างสรรค์ศิลปินน้อยๆให้เกิดขึ้นทุกๆวันนะคะ
เราก็มีความสุขที่เราได้ทำงานในกรอบของเรา
ครับ ครับ
น้องวันหนึ่งว่าครูเกษียณไปแล้ว
ค่ะ
ครูหันกลับมามองชีวิตครู
อืม อืม
ไม่มีใครมีอะไรที่ประทับใจเท่าเรา
สิ่งสำคัญที่ได้จากคุณครูบุญปลูกก็คือว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะความสุขเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าเรามีความสุขเนี่ยเราก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันความสุขมันก็จะตามเรามาด้วย
อืม
ค่ะเราจะประสบความสำเร็จ
นะคะ ประสบความสำเร็จด้วย
อืม จริงๆแทบไม่ต้องสรุปอะไรเลยนะเพราะว่าคุณครูสรุปอะไรทุกอย่างมาให้เสร็จเลยจริงๆวันนี้ที่มาหาคุณครูบุญปลูกเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าคุณครูแกเป็นปรมาจารย์ด้านลิเกไม่ใช่ว่าเก่งเลอเลิศในการเล่นลิเกแต่ความยิ่งใหญ่ของคุณครูบุญปลูกคือความเป็นครูที่ยิ่งใหญ่ความต้องการที่จะปลูกฝังเด็กสร้างเด็กแล้วก็ปลูกฝังแนวคิดให้เด็กเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่สุดในวันหน้าให้ได้ต่างหากครับ
ใช่ เรื่องราวของลิเกเนี่ยถ้าหากว่าครูบุญปลูกไม่มาพยายามที่จะทำขึ้นมานะคะเด็กสมัยนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักลิเกกันก็ได้นะคะ
อืม
จริงไหมคะพี่
จริงครับผม
นี่แหละค่ะ
นี่แหละค่ะ
ปราชญ์เดินดินของเราในวันนี้นะคะครูบุญปลูกเนินกลางค่ะ
แห่งโรงเรียน
ศรีเอี่ยมอนุสรณ์
ศรีเอี่ยมอนุสรณ์กรุงเทพมหานครนี่เองครับ
ค่ะ
ต้องขอบพระคุณพะยะค่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรเพคะ
ขอล่ำลาพะยะค่ะ
วันนี้เราก็ได้ความรู้เรื่องลิเกกลับไปด้วยนะพี่ไข่
ถูกต้อง
บางครั้งเนี่ยก็ต้องออกนอกตำราบ้างเพราะว่าสิ่งต่างๆในโลกนี้มันมีมากมายมหาศาลแล้วคุณครูคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถจะไปจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการอย่างนี้ได้เช่นอาจจะไปทำเป็นหมอลำเพื่อการศึกษาโนราเพื่อการศึกษาหนังลุงเพื่อการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถนำมาจัดการเรียนการสอนได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า แป้งที่ใช้เป็นส่วนผสมของการทำถ่านดูดกลิ่น คือแป้งชนิดใด คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 แป้งมัน และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 10 ท่านครับ
ช่วงปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ DTAC สนับสนุนโดยดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน DTAC
ทราบไหมครับว่าหินเนี่ยสามารถเป็นอาหารของดินได้แสดงว่าเอาหินไปเลี้ยงดินหรือแสดงว่าดินนั้นกินหินถ้าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบครับต้องถามพี่นะครับว่าหินมันจะไปเป็นอาหารดินได้ยังไงครับ
เราก็เอาหินที่มันยังไม่เป็นดินเนี่ย เอาไปถลุงก่อน
บด
เพราะว่าในหินเนี่ยมันจะเป็นแร่ธาตุในหินเนี่ยจะมีสารอาหารอื่นๆอยู่นะครับหินที่เขาเอามาถลุงที่เอามาเป็นอาหารของดินน่ะมันจะเป็นหินผุหรือเขาเรียกว่าแร่
ครับ อ๋อไอ้นี่เหรอครับพี่หินที่บดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับ
หินจากก้อนใหญ่ๆนี่แหละเขามาบดอย่างนี้เรียกว่าโดโลไมต์
ครับ โดโลไมต์
โดโลไมต์ครับ
อ๋อ
แต่ละชนิดมันก็มีความประสงค์ต่างกันนะครับมีเป้าหมายเช่นอันเนี้ย
อ๋อ ครับ
มีธาตุฟอสฟอรัสมีแคลเซียมแมกนีเซียมอันนี้ก็เป็นอย่างอื่นแก้ดินเสื่อมดินทึบดินเค็มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ อ๋อ แค่เนี้ยก็คือเอาไปทำเป็นเม็ดเม็ดเม็ดก็เสร็จแล้วเอาไปเป็นอาหารดินแล้ว
ไม่ใช่ทำอย่างนั้นครับ
ครับ
มันต้องมีอย่างอื่นใช้มูลวัว ใครมีมูลไก่ก็มูลไก่ก็ได้มูลวัวแกลบดำลำละเอียด แล้วก็น้ำหมักต่างๆที่เรามีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผสมกันหมักเสร็จเรียบร้อยไว้ 7-8 วันถ้ามูลวัวไร่ทุ่งก็หมัก12วันแห้งเรียบร้อยแล้วก็ไปเข้าเครื่องบดออกมาละเอียดยิบเลย
ครับ
พืชกินง่ายแล้วตอนนี้แต่ใช้ยากมันป่นก็ไปเข้าเครื่องผสมเสร็จเรียบร้อยก็มาเข้าเครื่องปั้น
ครับ
เนี่ยเมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแห้งแล้วมันก็เป็นสีขาว
อย่าลืมนะครับถ้ามีปัญหาหรืออยากทราบข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรกดสมัครใช้บริการได้ฟรีที่ดอกจัน1677ทางด่วนข้อมูลการเกษตรเรามีข้อมูลให้ครบถ้วนครับ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจัน1677 สัปดาห์นี้ถามว่าโดโลไมต์เป็นแร่ธาตุที่ได้จากอะไร 1. หิน 2. ดิน คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก www.rakbankoet.com ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปน1160 รามคำแหง กรุงเทพ 10241 ผู้โชคดี 10 ท่านจะได้รับหนังสือ 3 มิติ CEO สลับร่าง จากโครงการทำดีทุกวัน DTAC ครับ DTAC ส่งเสริมการประกวดออกแบบลายผ้าทอมือและผ้าไหมไทย ในการจัดแสดงในงานแฟชั่นโชว์เพื่อสานสัมพันธ์ทางการทูตไทยเกาหลี
แป้น
อุ้ย
รู้จักดอกไม้ไหม
รู้จัก จะเอาดอกอะไรเข็มเฟื่องฟ้าชบา
อุ้ยนั่นธรรมดาของพี่พันใหม่
เอาเหรอ มีเหรอ
ดอกไม้เหล็ก
เฮ้ย
ขึ้นที่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้
คลองเตยนี่เอง
เอาเหรออย่าลืมเสาร์หน้ามีคำตอบค่ะ
น่าเบื่อจริง จำไม่ได้อ่ะ <laughs> อาจารย์หญิงค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเสด็จพี่ เจ้าชายสิครินทร์องค์หญิงวสิกาก็ได้เสด็จมาถึงท้องพระโรงแล้วพระค่ะเพคะ
<laughs>